เฮ้ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป ห้า นะคะ วันนี้เราพบกันเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะคะลูก วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องทศนิยมเหมือนเดิม การคูณทศนิยมเหมือนเดิมนะคะ แต่จะเป็นการคูณทศนิยมกับจำนวนนับในรูปเศษส่วนค่ะ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับในรูปเศษส่วนนะคะ เพื่อไม่ให้รอช้าเราก็จะมาทำกันก่อนเลย ก่อนอื่นทบทวนก่อน เราสามารถทำทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ไหม ได้ไหมเอ่ย อ่ะ อย่างเช่น สองจุดแปด ทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนเป็นเท่าไหร่คะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนคือส่วนด้วย สิบ ค่ะ ก็เป็นเศษยี่สิบแปดส่วนสิบนั่นเองค่ะ อ่ะ ถ้าเกิดครูเปลี่ยนเป็น สองจุดแปดศูนย์ อันนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่งใช่ไหม ดังนั้นเราต้องทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็คือทำตัวส่วนให้เท่ากับ สองตำแหน่งทำตัวส่วนให้เท่ากับหนึ่งร้อย ดังนั้นเราก็จะได้เป็น สองร้อยแปดสิบ ส่วนหนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ อ่ะ ลองครูเปลี่ยนใหม่ค่ะ สองจุดแปดศูนย์ศูนย์ ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สามตำแหน่งทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนคือส่วนด้วย หนึ่งพัน ค่ะ เราก็จะได้เป็น หนึ่งพันแปดร้อย ส่วนด้วย หนึ่งพัน นั่นเองค่ะ อ่ะ ลืมกันไปหรือยัง อ่ะ ลองเป็นยกตัวเลขอื่นขึ้นมาสิ สามสิบสี่จุดเจ็ดสอง ค่ะ สามสิบสี่จุดเจ็ดสอง ใช่ไหมลูก อ่ะ ทีนี้หนูดูเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่งใช่ไหม ดังนั้น สองตำแหน่งหนูต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับเท่าไหร่ จะทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนคือส่วนด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ ก็จะเป็น สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ส่วนหนึ่งร้อย โอเคไหม อันนี้คือเราทบทวนนะคะ เราต้องเอาตรงนี้มาใช้นะลูก อ่ะ ทีนี้เรามาลองเข้าสู่บทเรียนของเราเลย ก็คือเราจะคูณทศนิยมกับจำนวนนับเนี่ยในรูปเศษส่วนแล้วกัน อ่ะ ข้อแรกนะคะ เราจะหาผลคูณของ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด คูณกับ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด คูณด้วย ยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ นี่คือทศนิยม และอันนี้คือจำนวนนับ ซึ่งวิธีการทำของเราก็คือ เราจะทำให้อยู่ โอ้ เราจะทำให้มันอยู่ในรูปเศษส่วนก่อนค่ะ วิธีการง่ายๆ หนูมาดู ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด คือทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ กี่ตำแหน่งเอ่ย สามตำแหน่ง สามตำแหน่งเมื่อเขียนในรูปเศษส่วนคือส่วนด้วยเท่าไหร่ สามตำแหน่งคือส่วนด้วยหนึ่ง หนึ่งพันค่ะ ส่วนตัวเศษก็เขียนมาเลยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ศูนย์ข้างหน้าเอาไหม ไม่เอาค่ะ ต่อไปอ่ะยี่สิบเอ็ดบ้าง จะทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็ไม่ยากก็คือ ยี่สิบเอ็ด เติมส่วนของมันเข้าไปคือเติมส่วน หนึ่ง นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่าเราจะหาผลคูณด้วยวิธีนี้ ก็คือจาก ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด เนี่ยกลายเป็นเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ส่วน หนึ่งพัน คูณด้วย ยี่สิบเอ็ด ส่วน หนึ่ง ค่ะ ทีนี้วิธีการคูณเศษส่วนของเรา ลืมไปหรือยังการคูณเศษส่วนคือนำตัวเศษมาคูณกับตัวเศษ และนำตัวส่วนมาคูณกับตัวส่วนค่ะ เห็นไหมอ่ะ หนึ่งพัน คูณ หนึ่ง ก็ได้ หนึ่งพัน อยู่ดี จำเป็นต้องเขียนมาไหม บางคนบอกหนูอยากเขียนค่ะ ได้ไหม ได้ อยากเขียนมาก็ได้ ใครไม่เขียนมาผิดไหม ก็ไม่ผิด เขียนมาผิดไหม ก็ไม่ผิด แล้วแต่ใครอยากเปลืองปากกาก็เขียนมาแล้วกัน ทีนี้ปุ๊บ เมื่อเราเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน แล้วก็ไปคูณปกติ ก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คูณด้วย ยี่สิบเอ็ด มาเลย แล้วครูไม่ตั้งคูณให้ดูแล้วนะ หรือจะต้องตั้งคูณ อ่ะ ลองตั้งก่อนก็ได้อ่ะ ปุ๊บ เผื่อมีคนลืมเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คูณ ยี่สิบเอ็ด หนึ่งคูณเจ็ดได้ เอาไปคูณทีละหลักนะคะ หนึ่งคูณเจ็ดได้ เจ็ด ดูได้นะ หนึ่งคูณสองได้ สอง ต่อไป หนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่งค่ะ อันนี้ได้อันแรกแล้วใช่ไหม ต่อไป เราจะเปลี่ยนเลขคูณละ คือเลขสองบ้าง แต่สองอยู่ในหลักอะไร สองอยู่ในหลักสิบ ดังนั้นเราต้องใส่เลขอะไรไปก่อน เลขศูนย์ไปก่อนหนึ่งตัว แล้วก็เอาสองไปเริ่มคูณ สองคูณเจ็ดค่ะ สองคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ สิบสี่ ใส่ สี่ ทด ทดหนึ่งในหลักถัดไปที่เรายังไม่ได้คูณนะคะ ต่อไปหนูก็สองคูณสองได้ สี่ ทดอีกหนึ่งเป็น ห้าค่ะ ต่อไป ก็สองยังคูณไม่หมด สองคูณหนึ่งได้ สอง และเอาผลลัพธ์ที่ได้มาทำไมกันคะลูก มารวมกันได้ เจ็ด อ่านี้สองกับสี่ได้ หก ห้ากับหนึ่งได้ หก อันนี้สอง ดังนั้นได้หรือยัง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คูณยี่สิบเอ็ด ได้ สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง โอ้โดนตัวเลขเยอะจัง ทีนี้เราจะทำให้มันกลับมาอยู่ในในรูปทศนิยมแล้วค่ะ ทีนี้นักเรียนดูมันส่วนอะไร ส่วนพันแสดงว่าคือทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ นับสิอ่ะหนึ่ง สอง สาม นับศูนย์เอาก็ได้ ถ้าใครใครจำไม่ได้นับศูนย์เอา คิดว่าศูนย์เป็นจุด วิธีการจำง่ายๆเนี่ย อ่ะหนึ่ง สอง สาม แสดงว่าเราต้องทำให้จาก สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ให้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง สามตำแหน่งนับมาจากด้านหลังค่ะ หนึ่ง เห็นไหม สอง สาม ดังนั้นจุดที่ได้จริงๆคือ ตรงนี้ก็คือ สองจุดหกหกเจ็ด นั่นเองเป็นคำตอบนะคะ ดังนั้นข้อนี้ได้คำตอบหรือยัง ได้แล้วว่า ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด คูณ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะได้ สองจุดหกหกเจ็ด ค่ะ อ่า ทีนี้ลบตรงนี้ละกัน ใครยังคูณเลขไม่เป็น ใครลืมไปทบทวนนะคะ ทีนี้มาอีกข้อหนึ่งค่ะ หาผลคูณของ หกสิบเอ็ด คูณกับ สิบเก้าจุดหก ค่ะ หกสิบเอ็ด คูณ สิบเก้าจุดหก หนูก็ทำให้มันอยู่ในรูปเศษส่วนก่อนค่ะลูก อ่ะ หกสิบเอ็ด ทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็คือ เศษ หกสิบเอ็ด ส่วนด้วย หนึ่ง นั่นเอง ต่อไป สิบ สิบเก้าจุดหก เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่งตำแหน่งถ้าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนคือส่วนด้วย สิบ ค่ะ เออ ส่วนด้วย สิบ นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ส่วนด้วย สิบ อ่า หนึ่งตำแหน่งส่วนด้วย สิบ ทีนี้เราก็จะได้แล้วว่าเราจะนำ หกสิบเอ็ด ส่วน สิบ มาคูณกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ส่วน สิบ นั่นเอง ทีนี้วิธีการทำก็คือหนูก็ต้องเอาเศษคูณ เศษคูณ เศษ ส่วนคูณ ส่วน ซึ่งเราก็จะได้เป็น หกสิบเอ็ด คูณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ส่วนด้วย สิบ ทำไมถึงส่วนด้วย สิบ ก็เอา หนึ่ง คูณ สิบ เนี่ย หรือ หนึ่ง คูณ สิบ มันก็ได้ สิบ เหมือนเดิมใช่ไหมลูก หนูจำเป็นต้องเขียน หนึ่ง มาไหม มันเสียเวลาถ้าเราเขียน หรือว่าใครบอกมันไม่เสียเวลามาก หนูขอเขียนมาได้ไหม ก็ได้ค่ะ อ่ะ แล้วก็เอา หกสิบเอ็ด ไปคูณกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เหมือนเดิม ตั้งคูณเหมือนเดิม ใครยังคูณไม่เป็น อ่ะ ก็เอาเลขจำนวนเยอะๆตั้ง เพื่อที่จะได้คูณง่าย คูณด้วย หกสิบเอ็ด หนูมีสตินะคะ เวลาการคูณนะ คูณหลักหน่วยครูไม่ห่วง แต่ครูห่วงตอนที่หนูจะคูณกับหลักสิบ หนึ่งคูณหกได้ หก หนึ่งคูณเก้าได้ เก้า หนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่ง อ่ะ หลักหน่วยจบไปละ ต่อไปการคูณหลักสิบ เธอต้องมีสติก็คือ หลักสิบ หนูต้องเติมอะไรไปก่อนคะ เติมศูนย์ไปก่อนหนึ่งตัว ดังนั้นเมื่อหนูเติมศูนย์เสร็จปุ๊บหนูก็คูณได้เลยค่ะ หกคูณหกได้ สามสิบ หกใส่หกทด สามในหลักถัดไปที่เรายังไม่ได้คูณนะคะ ต่อไปหนูเอาเก้าคูณหก เก้า เอ้ย หกคูณเก้า ห้าสิบสี่ ทดอีกสามเป็น ห้าสิบเจ็ดใส่ เจ็ดทด ห้า ต่อไปก็หกคูณหนึ่งได้ หกทดกับห้าเป็น สิบเอ็ด แล้วมันมาทำไมกันคะ บวกกันได้ หก เก้าบวกหกได้ สิบห้า ใส่ห้าทด หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด ทดอีกหนึ่งเป็น เก้า แล้วก็ใส่ลงมา เพราะว่าไม่มีตัวบวก ดังนั้นเราได้หรือยังว่า หกสิบเอ็ด คูณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ได้เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ส่วนด้วย สิบ ทีนี้เมื่อเราได้งี้แล้วหนูมาดู เราจะทำจากเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยม ตัวส่วนเป็น สิบ สิบ ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ดูที่เลขศูนย์มีกี่ตัว หนึ่งตัว ดังนั้นทำให้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งก็นับมาจากด้านหลัง หนึ่ง เห็นไหม ใส่จุดตรงนี้ ก็จะได้แล้วเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดหก ได้คำตอบหรือยังคะ ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วว่า หกสิบเอ็ด คูณ สิบเก้าจุดหก จะเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดหก นั่นเองค่ะ อ่ะ ลองทำไปเรื่อยๆนะคะ ปึ๊บ ข้อนี้ เจ็ดจุดหก คูณสาม เจ็ดจุดหก คูณสาม ก็เหมือนเดิม หนูทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนค่ะ เจ็ดจุดหก ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่งตำแหน่งใช่ไหม ดังนั้นส่วนด้วยเท่าไหร่ สิบ ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบหก ส่วน สิบ ส่วนตัวนี้ สาม ทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็จะเป็น เศษสามส่วนหนึ่ง อ่ะ เราก็จะเอามาคูณกัน ก็เป็น เจ็ดสิบหก ส่วน สิบ คูณด้วยเศษสามส่วนหนึ่ง การคูณเศษส่วนก็คือนำเศษมาคูณกับเศษและส่วนคูณกับส่วน ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบหก ส่วน เอ้ย เจ็ดสิบหก คูณสาม ส่วนด้วย สิบ เจ็ดสิบหก คูณสาม ได้เท่าไหร่ล่ะ อ่า คำตอบที่ได้ก็คือ สองร้อยยี่สิบแปด ส่วน สิบ ทีนี้หนูดูค่ะ เราจะทำให้กลับเป็นทศนิยมเหมือนเดิมนะลูก เราต้องการคำตอบให้เป็นทศนิยมนะลูก อ่ะ ส่วนคือ สิบ สิบ ต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่งตำแหน่งก็นับจากด้านหลังมา หนึ่ง ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ ยี่สิบสองจุดแปด ค่ะ ก็ได้เป็น ยี่สิบสองจุดแปด นั่นเอง ดังนั้นเราได้คำตอบแล้วว่า เจ็ดจุดหก คูณสาม ได้ ยี่สิบสองจุดแปด ค่ะ อ่ะ ต่อ สิบสอง คูณ สี่จุดหนึ่งเจ็ด สิบสอง คูณ สี่จุดหนึ่งเจ็ด ก็ทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนเหมือนเดิมค่ะ ปึ๊บ สิบสอง ทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็จะเป็นเศษสิบสองส่วนหนึ่ง อันนี้ เขียนมารอเลย สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย ทีนี้มาดูส่วนว่าเท่าไหร่ ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่งต้องมีศูนย์กี่ตัวเอ่ย สองตัว ดังนั้นส่วนด้วย หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ เราก็จะได้แล้วว่าเราจะหาโดยวิธีการเอา สิบสอง ส่วนหนึ่ง คูณด้วย สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่วนหนึ่งร้อย อ่ะ เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน อ่ะ นักเรียนดูนะคะ ย้ำอยู่เสมอว่าทำไมตรงนี้ไม่เห็นมีคูณหนึ่งคูณหนึ่งไหม ก็คูณ แต่ว่ามันคูณยังไงมันก็ได้เท่าเดิมใช่ไหมลูก หนูจะเขียนหรือไม่เขียนมาก็ได้ ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วน หนูก็เอา สิบสอง ไปคูณกับ ไปคูณกับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ สิบสอง คูณกับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนาะ เออ อ่ะ ทีนี้ยังไงล่ะ ยังไง ปึ๊บ เกิดอะไรขึ้น ครูไม่คูณให้แล้วนะคะ หนูไปคิดข้างนอกเอานะลูกนะ อ่ะ ก็ได้คำตอบแล้วคือ ห้าพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ ห้าพันหกร้อยห้า เอ้ย ห้าพันหกร้อยห้าสิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ เออ อ่ะ ทีนี้ดูตัวส่วนเป็นอะไรลูก ตัวส่วนคือ หนึ่งร้อย ใช่ไหม เราจะทำให้มันจากเศษส่วนเนี่ยให้กลับไปอยู่ในรูปทศนิยม หนึ่งร้อย คือทศนิยมกี่กี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่งก็นับมาตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ดังนั้นจุดจะอยู่ระหว่างเลขห้ากับเลขหกค่ะ ก็ได้เป็น ห้าสิบหกจุดห้าสอง ค่ะ โอเคไหมคะ เราก็จะได้แล้วว่า สิบสอง คูณ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง จะเท่ากับ ห้าสิบหกจุดห้าสอง ค่ะ โอเค ต่อค่ะ ฟึบ ทีนี้การคูณทศนิยมกับทศนิยมในรูปเศษส่วน เมื่อกี้เราทำยังทำได้เลย ทำไมนี้เราจะทำไม่ได้ใช่ไหมคะลูก ก็เหมือนเดิม หนูก็แค่ทำทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนค่ะ ปึ๊บ หนึ่งร้อยสอง ส่วนด้วยเท่าไหร่คะเนี่ยลูก ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่งตำแหน่ง ดังนั้นส่วนด้วยเท่าไหร่คะ ส่วนด้วยสิบค่ะ ต่อไปอันนี้ค่ะ เก้าร้อยสามสิบห้า ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่ง ดังนั้นส่วนด้วย หนึ่งร้อยค่ะ เราก็จะได้แล้วว่าเราจะเอาหนึ่ง หนึ่งร้อยสองส่วนสิบ คูณกับ เก้าร้อยสามสิบหก ส่วนหนึ่งร้อยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เอาเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วนนี่ค่ะ เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน ฟึบ เฮ้ย ทำไมได้ หนึ่งพัน มันง่ายตรงนี้นี่เองลูก หนูดูสิ สิบ คูณกับ มันสองเนี้ยมันคูณกันใช่ไหม คูณกับหนึ่งร้อย หนูก็เอาหนึ่งร้อยมาเติมศูนย์อีกกี่ตัว อีกหนึ่งตัวเพราะมันคูณกับสิบหนูเห็นไหมลูก หนูจะมัวไปตั้งงี้ไหมเนี่ย หนึ่งพันคูณสิบเสียเวลาไหมลูก เสียเวลา หนูก็แค่เอาเติมศูนย์ไปอีกหนึ่งตัวก็จบใช่ไหมคะ หรือว่าใคร ใครไม่เข้าใจก็หนูไปตั้งคูณเอาก็ได้ อยากเสียเวลาเนาะ ก็ได้เป็นหนึ่งพันละ ทีนี้ อย่าลืมนะ หนึ่งพันนี้เกิดจาก เกิดจาก สิบ คูณกับหนึ่งร้อย ครูขอโทษนะคะ ที่ครูข้ามขั้นตอนนี้ไปเนาะ อ่ะ เกิดจากสิบคูณหนึ่งร้อย ก็จะได้หนึ่งพันใช่ไหม อ่ะ ทีนี้หนูคูณตัวเศษ ตั้งคูณ โอ้โห อ่ะ บางคนบอกว่าหนูลืมไปแล้วอ่ะ คูณเลขสามหลักกับเลขสามหลัก ตั้งค่ะ ถ้าเป็นครูครูจะเอาจำนวนมากๆตั้ง เพราะว่ามันจะคิดง่าย ปึ๊บ คูณ หนึ่งร้อยสอง ต้องมีสติเหมือนเดิม ครูย้ำตลอดว่านักเรียนต้องมีสติ สองคูณห้าได้ สิบใส่ศูนย์ทด หนึ่งค่ะ ต่อไป สองคูณ สาม ได้ หกทดอีกหนึ่งเป็น เจ็ด ต่อไป สองคูณเก้าได้ สิบแปดใช่ไหม อ่า ปึ๊บ ลบก่อน เสร็จละ ต่อไป บรรทัดนี้ ศูนย์ ศูนย์อยู่หลักสิบใช่ไหม บางคนบอกโอ้ฉันจะคิดศูนย์ได้ หนูต้องใส่เลขอะไรไปก่อน ศูนย์อยู่หลักสิบ หนูต้องใส่เลขศูนย์ไปก่อนใช่ไหม อ่ะ เมื่อใส่เลขศูนย์เสร็จปุ๊บ หนูถึงทำการคูณได้ ศูนย์คูณห้าได้ ศูนย์ ศูนย์คูณสามได้ ศูนย์ ศูนย์คูณเก้าได้ ศูนย์ ซึ่งหนูจะเสียเวลาคิดไหม ถ้าใครเก่งแล้วไม่ต้องเสียเวลาคิดก็ได้ แต่ถ้าใครยัง หนูยังไม่คล่อง หนูก็ค่อย ค่อยๆทำไปค่ะ ต่อไป หนึ่ง หนึ่งอยู่หลักร้อย แสดงว่าหนูต้องใส่ศูนย์ไปกี่ตัวคะ หลักร้อย สองตัวก่อนค่ะ ชึบ ชึบ แล้วหนูก็เอาหนึ่งไปคูณห้าได้ ห้า หนึ่งคูณสามได้ สาม หนึ่งคูณเก้าได้ เก้า แล้วเอามันมาทำไมกัน บวกกัน อันนี้บวกกันได้ ศูนย์ บวกกันได้ เจ็ด บวกกันได้ สิบสาม ใส่สามทด หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ ทดอีกหนึ่งเป็น ห้า และตรงนี้ก็ใส่เลขเก้าลงมาได้หรือยังว่า หนึ่งร้อยสองคูณเก้าร้อยสามสิบห้า ได้เท่าไหร่ ได้ เก้าหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ ส่วนด้วย หนึ่งพัน ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะทำให้อยู่ในรูปทศนิยม หนึ่งพัน หนูเห็นตัวส่วนไหม ตัวส่วน หนึ่งพัน ใช่ไหมลูก เมื่อตัวส่วน หนึ่งพัน จะทำให้อยู่ในรูปทศนิยมได้กี่ เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง สามตำแหน่ง หนูก็นับมาจากด้านหลังค่ะ เห็นไหม นับดูเนี่ย หนึ่งพัน มีศูนย์กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม ใครยังจำไม่ได้ แสดงว่าทำ ทำให้เป็นทศนิยม สามตำแหน่ง แค่นี้ วิธีเทคนิคการดูการจำง่ายๆนะคะ นับจากข้างหลังมา อ่า ตำแหน่งที่หนึ่ง ยังไม่ครบ ตำแหน่งที่สอง ยังไม่ครบ เขาต้องการตำแหน่งที่สาม ดังนั้นใส่จุดระหว่างเลขห้ากับเลขสาม ได้เป็นคำตอบก็คือ เก้าสิบห้าจุดสามเจ็ดศูนย์ ค่ะ อ่า เราก็จะได้คำตอบแล้วเท่ากับ เก้าสิบห้าจุดสามเจ็ดศูนย์ ค่ะ อ่ะ อีกข้อหนึ่ง หาผลลัพธ์ของ สามจุดหก คูณ สิบสี่จุดสอง สามจุดหก คูณ สิบสี่จุดสอง ทีนี้หนูก็เหมือนเดิมค่ะ ทำให้อยู่ในรูปเศษส่วน อันนี้ได้เป็นเท่าไหร่ เขียน สามสิบหก ไว้เลย ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่ง ตำแหน่ง หนึ่ง ตำแหน่งส่วนด้วย สิบ อันนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ก็หนึ่งตำแหน่งเหมือนกันก็ต้องส่วนด้วย สิบ ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่าเราจะนำสามสิบเศษสามสิบหกส่วนสิบคูณด้วยหนึ่งร้อยเศษหนึ่งร้อยสี่สิบสองส่วนสิบหนูก็เอาเหมือนเดิมเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนสิบคูณสิบได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งร้อยเนี่ยบางคนคูณมาเลยให้มันเร็วขึ้นอันนี้หนึ่งร้อยเกิดจากหนูเอาสิบไปคูณสิบนะคะโอเคไหมคะอ่ะเราก็เอาสามสิบหกคูณกับหนึ่งร้อยสี่สิบสองเหมือนเดิมครูไม่คิดให้แล้วนะคิดเป็นบางข้อนะนักเรียนต้องลองฝึกคิดเองนะคะอ่ะไปทดข้างนอกเอาสามสิบหกคูณหนึ่งร้อยสี่สิบสองซึ่งได้ผลลัพธ์เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนด้วยหนึ่งร้อยทีนี้ส่วนด้วยหนึ่งร้อยหมายความว่าเราต้องทำให้มันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะเนี่ยส่วนด้วยหนึ่งร้อยนับศูนย์ไปหนึ่ง สองแสดงว่าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งสองตำแหน่งนับจากด้านหลังมาหนึ่งและสองดังนั้นจุดอยู่ระหว่างเลขหนึ่ง สองตัวก็จะได้คำตอบเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ค่ะนี่คือคำตอบของข้อนี้นะคะอ่ะต่อต่ออีกสองข้อไปเร็วๆเลยเนาะอ่ะ สามจุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดหกเก้า สามจุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดหกเก้า ทำให้อยู่ในรูปเศษส่วน ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แสดงว่าต้องได้ สามสิบเจ็ด ส่วน สิบ ค่ะ เพราะมันเป็นหนึ่งตำแหน่ง ต่อไป สองตำแหน่งต้องส่วนด้วย หนึ่งร้อย ก็เป็น หกสิบเก้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย อ้อครูทำไมศูนย์มันหายไปไหน หนูจะไปใส่ข้างหน้าไว้ทำไมมันไม่มีค่าเห็นไหมอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันมีค่าแค่ศูนย์แค่นี้ ดังนั้นเราต้องใส่ไหมคะ ไม่ต้องใส่นะคะ บางคนยังติดใส่มานะลูกนะ ไม่ต้องใส่เนาะ อ่ะ ทีนี้ปุ๊บ แต่ถ้ามันอยู่ข้างหลังศูนย์ที่อยู่ข้างหลังเนี้ย ถ้าเกิดศูนย์อยู่ข้างหลังเนี้ยต้องใส่นะ แต่ข้างหน้าไม่ใส่นะคะลูกนะ อ่ะ เดี๋ยวจะสับสนกันไปใหญ่ ทำต่อ ปุ๊บ เราก็จะได้เป็น สามสิบเจ็ด ส่วนสิบ คูณด้วย หกสิบเก้า ส่วนหนึ่งร้อย ก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเหมือนเดิม ทีนี้นักเรียนมาดูเทคนิควิธีการทำตรงนี้เห็นไหม สิบ สิบ คูณกับหนึ่งร้อยตรงนี้ใช่ไหม หนูก็นับสี่มีศูนย์กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม ดังนั้นใส่หนึ่งและใส่ศูนย์กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม หนูจะมัวไปตั้งคูณไหม ไม่ต้องแล้วเสียเวลา ดังนั้นส่วนด้วยเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน เออ ก็เป็น สามสิบเจ็ด คูณ หกสิบเก้า ส่วนด้วย หนึ่งพัน ต่อค่ะ หนูก็เอา สามสิบเจ็ด คูณกับ หกสิบเก้า ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ เอาไปคิดในสมุดนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ตอนนี้ก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ส่วนด้วย หนึ่งพัน ค่ะ อย่าลืมนะ หนึ่งพัน นี่เกิดจาก สิบ คูณกับ หนึ่งร้อย นะ ได้ หนึ่งพัน นะคะ ทีนี้ หนึ่งพัน ต้องทำให้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งลูก หนึ่งพัน หนึ่งพัน ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สาม ตำแหน่งก็นับจากด้านหลังไป หนึ่ง สอง และ สาม ดังนั้นคำตอบที่ได้คือ สองจุดห้าห้าสาม ค่ะ สองจุดห้าห้าสาม ค่ะ อ่ะ เราจะได้แล้วว่า ผลลัพธ์ของการคูณ สามจุดเจ็ด คูณกับ ศูนย์จุดหกเก้า เท่ากับ สองจุดห้าห้าสาม ค่ะ อีกหนึ่งข้อเนาะ หนึ่งจุดเก้า คูณ ห้าจุดหก ค่ะ หนึ่งจุดเก้า คูณ ห้าจุดหก หนึ่งจุดเก้า ได้เท่าไหร่ หนึ่งจุดเก้า ก็คือเศษ สิบเก้า ส่วน สิบ เพราะทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่งตำแหน่ง อันนี้ก็หนึ่งตำแหน่งเหมือนกันก็คือ ห้าสิบหก ส่วน สิบ เราก็จะได้แล้วว่านำ สิบ เศษ สิบเก้า ส่วน สิบ คูณด้วย ห้าสิบหก ส่วน สิบ อ่ะ ก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเหมือนเดิม ตรงนี้ ศูนย์กี่ตัว สองตัว ดังนั้นใส่เลขหนึ่งแล้วเติมศูนย์ไปกี่ตัว สองตัว คิดแบบเร็วๆ ไม่ต้องไปเสียเวลาตั้งทดท่องแม่สูตรคูณ เสียเวลา เศษคูณเศษ ก็เอา สิบเก้า คูณ ห้าสิบหก ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นั่นเอง ซึ่ง หนึ่งร้อย เกิดจาก สิบ คูณ สิบ นะคะ นักเรียน หนึ่งร้อย เกิดจาก สิบ คูณ สิบ นะคะ ใส่ผลลัพธ์มาเลยก็ได้ หรือบางคนอยากจะเขียน สิบ คูณ สิบ ก่อนก็ได้ค่ะ ต่อไปแล้วก็ สิบเก้า คูณ ห้าสิบหก ซึ่งได้ หนึ่งพันหกสิบสี่ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ทีนี้ส่วนด้วย หนึ่งร้ ส่วนด้วยหนึ่งร้อยต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งลูกก็นับไป มีศูนย์กี่ตัวเนี่ยหนึ่ง สอง แสดงว่าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่งใส่จุดมา อ่ะหนึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ทศนิยม สองตำแหน่ง ดังนั้นใส่จุดระหว่างเลขศูนย์กับเลขหกค่ะ โอเคไหม เราก็จะได้คำตอบแล้วว่า หนึ่งจุดเก้า คูณหก คูณ ห้าจุดหก ได้ หนึ่ง ได้ สิบจุดหกสี่ ค่ะ อ่ะ นักเรียนสามารถที่จะแคปรูปเอาไว้ เพื่อที่จะไปดูตอนที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดได้เลย แคปรูปเอาไว้แล้วนักเรียนจะได้ไปดูตอนทำแบบฝึกหัดได้เลย อ่ะ เดี๋ยวครูย้อนกลับไปก่อน เผื่อนักเรียนจะแคปนะคะ เอ้า อ่านี้ อ่าหน้านี้ เดี๋ยวครูลบหมึกออกให้หมดก่อน อ่ะ นักเรียนสามารถแคปแล้วเอาไปทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ จะได้ดูเป็นตัวอย่างนะลูกเนาะ แคปรูปเอาไว้นะคะ เผื่อทำแล้วนึกภาพไม่ออกค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูตรงนี้ จบแล้ว อันนี้ครูสอนจบแล้วนะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดค่ะ โอเค แบบฝึกหัดให้นักเรียนทำในหนังสือหน้า เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสี่ ค่ะ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสี่ ค่ะ อ่า ครูดูก่อน ให้ถูกไหมเนี่ย เจ็ดสิบสอง อ่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสี่ สามหน้านะคะ ลูก แต่มันไม่ยากนะลูก มันง่ายๆนะคะ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนทำแล้วก็ทยอยส่งครูมาให้ครูตรวจทีละหน้าสองหน้าก็ได้นะคะลูก ส่งช้าสุดวัน วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ วันจันทร์ที่เท่าไหร่เอ่ย วันจันทร์ที่เก้าค่ะ วันจันทร์ที่เก้าสิงหานะคะ ส่งช้าสุดวันจันทร์ที่เก้าสิงหาคม ใครเสร็จก่อนส่งก่อน เสร็จที่หลังก็ส่งทีหลัง ทางที่ดีให้ทยอยส่งเอานะลูกเนาะ เสร็จหนึ่งหน้าก็ส่งหนึ่งหน้าก็ได้ค่ะ จะได้รู้ว่าถูกหรือเปล่า ครูจะได้ตรวจให้นะคะ อ่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ